สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก การดำเนินการทางธุรกิจเป็นเรื่องขององค์ประกอบในการดำเนินการธุรกิจนะคะมีด้วยกันทั้งหมด แปด องค์ประกอบด้วยกันทั้งคนเงินวัสดุหรือวัตถุดิบเครื่องมือเครื่องจักรและเทคโนโลยีการจัดการการตลาดขวัญกำลังใจและข้อมูลข่าวสารค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ในการดำเนินการทางธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเจ้าของธุรกิจจะต้องอาศัยองค์ประกอบใดบ้างคะ เก่งมากค่ะก็ต้องอาศัยคนนะคะนอกจากคนแล้วต้องมีอะไรด้วยคะนักเรียน อ่านะคะต้องมีเงินนะคะมีอะไรอีกคะนักเรียน เก่งมากค่ะมีเครื่องมือเครื่องจักรนะคะแล้วก็เทคโนโลยีที่ช่วยให้ธุรกิจดำเนินการได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นมีอะไรอีกคะนักเรียน เก่งมากค่ะมีวัสดุหรือวัตถุดิบ อะไรอีกคะ เยี่ยมมากเลยค่ะมีการจัดการนะคะอะไรอีกคะนักเรียน เก่งมากค่ะต้องมีความรู้ในเรื่องของการตลาด เยี่ยมมากๆเลยค่ะมีขวัญกำลังใจนะคะและอะไรอีกคะ เก่งมากค่ะมีข้อมูลข่าวสารนะคะอ่านะคะนักเรียนก็ทราบแล้วเนอะว่าองค์ประกอบในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมีด้วยกันทั้งสิ้นแปดองค์ประกอบทีนี้ลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะว่าองค์ประกอบในการดำเนินการธุรกิจใดที่มีความสำคัญมากที่สุด นักเรียนคิดว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะก็คือคนนั่นเองนะคะเพราะอะไรคนถึงสำคัญคะนักเรียน เยี่ยมมากเลยค่ะเพราะว่าคนเป็นผู้ดำเนินนะคะธุรกิจแล้วก็กิจกรรมต่างๆให้ประสบความสำเร็จนั่นเองเราทราบกันแล้วนะคะว่าคนเป็นองค์ประกอบในการดำเนินการทางธุรกิจที่สำคัญที่สุดนะคะก็เนื่องจากว่าคนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจและก็ดำเนินการทางธุรกิจให้บรรลุตามเป้าหมายสูงสุดขององค์กรค่ะเมื่อเรารู้นะคะว่าคนสำคัญมากที่สุดในองค์กรทีนี้คนในองค์กรธุรกิจเนี่ยประกอบไปด้วยใครและมีหน้าที่อย่างไรบ้างคะ อ่ะอย่างแรกค่ะประกอบไปด้วยใครคะ เก่งมากค่ะประกอบไปด้วยผู้บริหารผู้บริหารมีหน้าที่ทำอะไรคะนักเรียน อ่านะคะบริหารจัดการเรื่องต่างๆภายในองค์กรเก่งมากๆค่ะ อีกองค์ประกอบหนึ่งค่ะ มีผู้บริหารก็ต้องมี พนักงานที่อยู่ในองค์กรดีมากค่ะพนักงานในองค์กรทำหน้าที่อะไรบ้างคะนักเรียน เก่งมากค่ะก็คือทำหน้าที่นะคะเพื่อให้ตอบสนองตามนโยบายของผู้บริหารนั่นเองค่ะเอาละค่ะนักเรียนไหนลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะใครบ้างที่ในอนาคตอยากจะเป็นผู้บริหาร ยกมือขึ้นเลยค่ะ อ่านะคะมีบ้างทีนี้ถ้านักเรียนอยากจะเป็นผู้บริหารเนี่ยนักเรียนจะต้องมีความรู้ความสามารถในเรื่องใดบ้างคะ อ่านะคะเก่งมากค่ะนักเรียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรมีอะไรอีกคะ อ่ามีความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการคน มีความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนะคะมีอะไรอีกคะนักเรียน เก่งมากค่ะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือนะคะหรือว่าเทคโนโลยีแล้วก็อะไรคะ เยี่ยมมากค่ะก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวัตถุดิบนะคะหรือว่าวัสดุนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูนะคะผู้บริหารองค์กรเนี่ยเราสามารถแบ่งได้เป็นสามระดับนะคะตามการจัดการในองค์กรผู้บริหารระดับแรกนะคะก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูง ต่อไปเป็นระดับอะไรคะ ระดับกลางถูกต้องค่ะต่อไปค่ะ อ่านะคะเราก็จะเรียกกันว่าผู้บริหารระดับต้นหรือระดับล่างก็ได้ค่ะในส่วนของผู้บริหารระดับสูงนะคะก็ได้แก่ประธานกรรมการค่ะรองประธานกรรมการคณะกรรมการบริหารและก็ผู้บริหารอื่นๆที่สำคัญในองค์กรหน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงนะคะหน้าที่แรกมีหน้าที่วางนโยบายให้กับองค์กรค่ะ ต่อมานะคะก็จัดทำเป็นแผนระยะยาวแล้วก็กำหนดแผนกลยุทธ์ค่ะ ต่อมาค่ะให้ความสมดุลระหว่างความสนใจภายในองค์กรและสิ่งแวดล้อมภายนอกองค์กร นะคะแล้วก็ช่วยให้องค์กรอยู่รอดได้นะคะก็คือต้องบริหารจัดการให้องค์กรมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะคนที่จะเป็นผู้บริหารระดับสูงนั้นจะต้องมีวิสัยทัศน์และทราบถึงวิธีการในการนำองค์กรไปสู่ทิศทางที่จะตอบสนองต่อวิสัยทัศน์นั้นได้ค่ะ ยังอยากเป็นอยู่ไหมคะ อยากเป็นนะคะเก่งมากค่ะต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนของผู้บริหารระดับกลางบ้างค่ะผู้บริหารระดับกลางนะคะก็คือผู้บริหารในหน่วยงานย่อยหรือหน่วยงานสาขาภายในองค์กรเช่นผู้จัดการฝ่ายผลิตหรือว่าผู้จัดการโรงงานนั่นเองนะคะหน้าที่ของผู้บริหารระดับกลางนะคะหน้าที่แรกก็คือกำหนดแผนกลวิธีโดยเป็นการกำหนดแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับการปฏิบัติงานในขอบเขตหน้าที่ที่รับผิดชอบ ตอบสนองต่อนโยบายนะคะ หรือแผนที่กำหนดขึ้นจากผู้บริหารระดับสูง และนอกจากนั้นนะคะ ผู้บริหารระดับกลางจะต้องทำหน้าที่ประสานงานกับผู้บริหารระดับสูง คือจะต้องได้รับความเห็นชอบในแผนกลวิธีจากผู้บริหารระดับสูงก่อนค่ะ ส่วนการประสานงานกับผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ก็คือต้องได้รับความจงรักภักดีในการปฏิบัติงานค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของผู้บริหารระดับต้น หรือผู้บริหารระดับล่างก็ได้ค่ะ ผู้บริหารระดับต้นนะคะ จะทำหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกับการให้คำปรึกษา และก็การสอนงานนั่นเองนะคะ โดยหน้าที่นะคะหนึ่งเลยคือกำหนดแผนปฏิบัติการ ซึ่งจะเป็นแผนที่ระบุรายละเอียดของกิจกรรมไว้อย่างชัดเจน สองนะคะ ควบคุมการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการค่ะ และผู้บริหารระดับต้นนะคะ จะต้องทราบถึงการทำงานในแต่ละขั้นตอนอย่างละเอียด มีการมอบหมายงาน แล้วก็ควบคุมผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ เอาละค่ะ คนในองค์กรธุรกิจในส่วนของผู้บริหารผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในองค์ประกอบคนในองค์กรส่วนที่สองค่ะ นั่นก็คือพนักงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ลักษณะของพนักงานที่ดีนะคะ ข้อแรกค่ะ จะต้องรู้จักตนเอง และก็แสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตนเอง ต้องมั่นใจนะคะว่าเราสามารถรับผิดชอบงานนั้นได้ดีเพียงใดค่ะ สองนะคะ มีความมุ่งมั่น ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เราต้องยึดองค์กรเป็นหลักนะคะ ในการทำงานทางธุรกิจ สามค่ะ มีการพัฒนาความรู้ ความสามารถ และก็สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ตนเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ สี่นะคะ ปฏิบัติงานอย่างมีสำนึกผิดชอบ ตรงไปตรงมา ก็คือต้องมีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตนเองนั่นเองนะคะ ข้อห้านะคะ ควบคุมลักษณะนิสัยส่วนตัว และก็อารมณ์ในการทำงานค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ เราก็จะไปที่องค์ประกอบในการดำเนินการธุรกิจลำดับต่อไป นั่นก็คือ เงินนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าเงินสำคัญไหมคะ สำคัญนะคะ เงินสำคัญมาก ถ้าใครไม่ชอบเงินนะคะ เอามาให้คุณแนนได้เลยนะคะ เงินมีบทบาทต่อการดำเนินการธุรกิจยังไงคะนักเรียน อ่า ถูกต้องนะคะ ก็คือใช้ในการลงทุนนะคะ ในการเริ่มต้นทุกๆอย่าง ถ้าไม่มีเงินเราดำเนินการธุรกิจได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เก่งมากค่ะ เงินนะคะจึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ธุรกิจแต่ละประเภทนะคะ จะใช้ปริมาณเงินในการลงทุนที่แตกต่างกัน ดังนั้นผู้ประกอบธุรกิจจะต้องมีการวางแผนในการใช้เงินลงทุนค่ะ ถ้าหากว่าเราวางแผนในการใช้เงินผิด จะเกิดอะไรขึ้นคะนักเรียน เกิดผลกับธุรกิจแน่นอนนะคะ ธุรกิจของเราอาจจะขาดทุนนะคะ ไปจนถึงขั้นต้องยกเลิกกิจการเลยค่ะ เราไปดูกันที่องค์ประกอบตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือวัสดุหรือวัตถุดิบนะคะ ในการเลือกวัตถุดิบที่มีราคาถูกประสิทธิภาพต่ำจะส่งผลอย่างไรบ้างคะ อันนี้นักเรียนลองนึกดูนะคะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วเราเลือกวัตถุดิบที่มีราคาถูกแต่ว่าได้ประสิทธิภาพต่ำส่งผลยังไงบ้างคะ เก่งมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีความเสื่อมเสียนะคะ ได้คุณภาพที่ต่ำ นอกจากนั้นก็ยังส่งผลเสียต่ออะไรคะ ต่อชื่อเสียงขององค์กรหรือบริษัทนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การผลิตสินค้าเนี่ยจึงต้องอาศัยวัสดุหรือวัตถุดิบในการผลิตค่อนข้างมาก ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของกิจการจะต้องรู้จักการบริหารวัสดุหรือวัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพค่ะเอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนลองตอบคำถามคุณแนนหน่อยนะคะ เครื่องมือ เครื่องจักร และเทคโนโลยี มีประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างคะ อ่านะคะ ถูกต้องนะคะ ทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เกิดความสะดวกรวดเร็วนะคะ มีอะไรอีกคะ มีความประหยัดดีมากค่ะ ประหยัดในเรื่องของอะไรบ้างคะ อ่า ประหยัดทั้งเรื่องของเวลานะคะ แล้วก็แรงงานนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เครื่องมือ เครื่องจักร และเทคโนโลยีก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจเช่นเดียวกัน การผลิตสินค้าหรือให้บริการแก่ผู้บริโภค จำเป็นต้องใช้เครื่องมือ เครื่องจักร และเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ เพื่อช่วยให้การทำงานนะคะ สะดวกรวดเร็ว ได้ผลผลิตจำนวนมาก ประหยัดเวลา แล้วก็อะไรคะ ประหยัดแรงงานด้วยนะคะ ดีมากค่ะ มากันที่การจัดการบ้างนะคะ การจัดการคืออะไรคะนักเรียน อ่า การบริหารสิ่งต่างๆนะคะ ดีมากค่ะ การจัดการเป็นกระบวนการที่ทำให้งานต่างๆสำเร็จลงได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล โดยองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ องค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการนะคะ องค์ประกอบแรกก็คือเรื่องของการวางแผน ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลานักเรียนทำงานกลุ่ม นักเรียนมีการวางแผนไหมคะ มีนะคะ เราวางแผนเพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อให้ทำงานอย่างบรรลุเป้าหมายนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ การวางแผนนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดเป้าหมายขององค์กร ต้องการให้องค์กรประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องวางแผนในขั้นตอนนี้ก่อนค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ต้องมีการจัดองค์กรค่ะ การจัดองค์กรนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำเกี่ยวข้องกับการจัดโครงสร้างขององค์กรนะคะ แต่ละองค์กรจะต้องมีโครงสร้างขององค์กรนะคะ ว่ามีตำแหน่งไหนฝ่ายใดทำอะไรบ้าง มีการโน้มนำพนักงานนะคะ การโน้มนำพนักงานเป็นการจัดการให้พนักงานทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และในขั้นที่สี่นะคะก็ต้องมีการควบคุม การควบคุมนะคะ เมื่อองค์กรมีเป้าหมาย และมีการวางแผนเรียบร้อยแล้ว ก็จะจัดทำเป็นโครงสร้างองค์กร มีการว่าจ้างพนักงาน ฝึกอบรม สร้างแรงจูงใจให้ทำงานนะคะ แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพ ทั้งในส่วนของพนักงาน แล้วก็คุณภาพของงานด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะคะ เคยได้ยินสองคำนี้ไหมคะ เคยได้ยินนะคะ ประสิทธิภาพหมายความว่ายังไงคะนักเรียน อ่า เก่งมากค่ะ ประสิทธิภาพก็คือการทำงานอย่างถูกวิธี เป็นการเปรียบเทียบระหว่างปัจจัยนำเข้ากับผลผลิตนั่นเอง ส่วนประสิทธิผลนะคะ คืออะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ประสิทธิผลนะคะ ก็คือการทำงานให้ได้ตามเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน ไหนลองบอกคุณแนนหน่อยได้ไหมคะ ว่าเครื่องมือทางการตลาดชนิดใดที่ใช้ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า หรือทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ นักเรียนคิดว่ามีอะไรบ้างคะ อ่า นะคะ มีผลิตภัณฑ์ถูกต้องค่ะ มีอะไรอีกคะ เวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราอยากได้ความพึงพอใจเราดูด้วย เราดูที่อะไรบ้างคะ ดูราคาด้วยถูกต้องค่ะ มีอะไรอีกคะ อ่า มีช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ดีมากค่ะ อะไรอีกคะ อ่า เราดูการส่งเสริมทางการตลาดนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ การตลาดจึงเป็นกิจกรรมหลักประการหนึ่งของภาคธุรกิจ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะ ในการสร้างผลกำไร เพื่อนำไปสู่เป้าหมายอื่นๆขององค์กร การตลาดนะคะขององค์กรจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ต้องประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ ตามนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะคือผลิตภัณฑ์ค่ะ ผลิตภัณฑ์คือสิ่งที่เสนอขายโดยธุรกิจ เพื่อตอบสนองความจำเป็นหรือความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้เกิดความพึงพอใจนะคะ เช่น บรรจุภัณฑ์ คุณภาพ ราคา และบริการค่ะ ส่วนต่อมานะคะก็คือในส่วนของราคานั่นเอง ราคานะคะก็คือจำนวนเงิน หรือสิ่งอื่นๆที่มีความจำเป็นที่จะต้องจ่าย เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์นั้นมาค่ะ คุณสมบัติที่สำคัญของราคานะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ อย่างแรกค่ะ จะต้องมีการกำหนดราคา ต้องกำหนดราคาให้เหมาะสมกับอะไรคะ กับกลุ่มเป้าหมายถูกต้องค่ะ ถ้าหากว่าอยากได้กลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่น เราจะกำหนดราคาสูงไหมคะ ไม่สูงนะคะ ก็ต้องดูที่กลุ่มเป้าหมายเป็นหลักนะคะ ต่อมาค่ะต้องมีการให้ส่วนลด ถ้านักเรียนไปเห็นสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีการให้ส่วนลด ดึงดูดใจนักเรียนบ้างไหมคะ ดึงดูดใจนะคะ บางคนไม่ได้อยากซื้อของอะไรหรอก แต่ว่าเห็นว่ามีส่วนลดปุ๊บ เราก็ต้องมีสักหน่อยนะคะ ของมันต้องมีถูกไหมคะ สามนะคะ คือการให้ระยะเวลาในการชำระเงิน และก็ระยะเวลาของสินเชื่อ อันนี้นะคะก็คือการสามารถผ่อนชำระได้นั่นเองนะคะ เมื่อมีการผ่อนชำระก็สามารถดึงดูดใจให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าสนใจอยากจะซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการจัดจำหน่ายค่ะ การจัดจำหน่ายนะคะเป็นโครงสร้างของช่องทาง ซึ่งประกอบไปด้วยสถาบันแล้วก็กิจกรรม เพื่อเคลื่อนย้ายผลิตภัณฑ์และบริการจากองค์กรไปยังตลาด ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันสองส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการจัดจำหน่าย มีหลากหลายช่องทางเลยถูกไหมคะ นักเรียนนิยมซื้อสินค้าผ่านช่องทางจัดจำหน่ายใดบ้างคะ อ่า บางคนบอกว่าไปซื้อที่ร้านเลยค่ะ เก่งมากค่ะ บางคนบอกว่าซื้อออนไลน์นะคะช็อปเก่งเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็คือในส่วนของการกระจายตัวสินค้าหรือว่าการสนับสนุนการกระจายตัวสินค้าสู่ตลาดค่ะ ส่วนต่อมานะคะคือส่วนของการส่งเสริมการตลาดค่ะ การส่งเสริมการตลาดเป็นเครื่องมือการสื่อสาร เพื่อสร้างความพึงพอใจต่อสินค้าหรือบริการ หรือความคิดหรือต่อบุคคล จูงใจให้เกิดความต้องการ เตือนความทรงจำในผลิตภัณฑ์และบริการ โดยคาดว่าจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึก ตรงส่วนนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นง่ายๆเลยค่ะในปัจจุบัน เขาจะมีการส่งเสริมการตลาดโดยผ่านยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ นะคะ มีการใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย สินค้านี้ดีจริงๆนะ เพราะว่ามีคนที่เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไหนนักเรียนลองตอบคำถามคุณแนนหน่อยได้ไหมคะ เพราะเหตุใดขวัญกำลังใจจึงมีผลต่อการดำเนินงานทางธุรกิจคะ นักเรียนรู้จักขวัญกำลังใจไหมคะ รู้จักนะคะอ่ะเพราะเหตุใดคะนักเรียน เพราะมันส่งผลต่อการทำงานนั่นเองนะคะ นอกจากส่งผลต่อการทำงานแล้ว ส่งผลต่ออะไรอีกคะ สภาพจิตใจและความรู้สึกถูกต้องค่ะ อย่างเช่นนะคะ นักเรียนทำงานสำเร็จขึ้นมาหนึ่งงานนะคะ นักเรียนได้รับคำชม ดีมากเลย เก่งมากเลย เยี่ยมมากเลย ในครั้งต่อไปนักเรียนอยากจะทำงานให้ดีอีกไหมคะ อยากนะคะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีในการทำงานต่อไป ตรงกันข้าม ถ้าหากว่านักเรียนทำงานออกมาหนึ่งชิ้นนะคะ นักเรียนโดนดุหรือว่าโดนตำหนิ ไม่ดีเลย แย่มากเลย เธอมันไม่เก่งเลย แบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะนักเรียน อ่านะคะ เราก็จะเสียขวัญนะคะ เสียขวัญกำลังใจ แล้วก็ทำให้ไม่มีความกระตือรือร้นในการจะทำงานในครั้งต่อไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ขวัญกำลังใจก็เป็นองค์ประกอบในการดำเนินการทางธุรกิจอย่างหนึ่งค่ะ เป็นสภาวะแห่งจิตใจของบุคคล เป็นองค์ประกอบแห่งพฤติกรรม ในการแสดงให้เห็นถึงความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น ความรักในหมู่คณะ หรือเป็นความเฉยชา ความไม่มีชีวิตชีวา บุคคลนะคะจะมีขวัญอยู่สองลักษณะด้วยกัน ก็คือขวัญดีและขวัญไม่ดีค่ะ ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างขวัญดีให้คุณแนนฟังได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง อ่า ขวัญที่ดีนะคะก็คือรักองค์กร มีอะไรอีกคะ มีความกระฉับกระเฉงดีมากค่ะ มีความแอคทีฟ อ่า อยากมาทำงานทุกวันนะคะ ดีมากค่ะ ขวัญดีนะคะก็คืออย่างเช่นอย่างที่นักเรียนบอกไปเนาะ มีความกระฉับกระเฉงในการทำงานนะคะ มีความตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบในการทำงานสูง มีความจงรักภักดีในองค์กร แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงในทุกๆสถานการณ์ค่ะ แล้วขวัญไม่ดีล่ะคะนักเรียนเป็นยังไงบ้าง อ่านะคะ ขวัญไม่ดีก็คือจะมีพฤติกรรมตรงกันข้ามกับขวัญดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นการเสริมสร้างให้พนักงานในองค์กรมีขวัญดี ก็ต้องเสริมสร้างด้วยการสร้างแรงจูงใจค่ะ การสร้างแรงจูงใจนะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็นสองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกนะคะ เป็นการสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจค่ะ อย่างแรกนะคะ แรงจูงใจที่ดีในการทำงานคืออะไรคะนักเรียน เงินเดือนถูกต้องค่ะนะคะ ก็จะต้องมีเงินเดือนที่เหมาะสมนะคะ พอเหมาะกับงาน หรือว่ามีการพัฒนาหรือว่าเพิ่มเงินเดือนเข้าไปค่ะ อย่างที่สองนะคะ อาจจะมีสวัสดิการในเรื่องของบ้านพักที่อยู่อาศัยให้ หรือว่ามีค่าเช่าบ้านให้แก่พนักงานค่ะ อย่างที่สามนะคะ ก็จะมีเบี้ยเลี้ยงค่ะ เบี้ยเลี้ยงนี้ให้เมื่อไหร่คะนักเรียน อ่านะคะ ดีมากค่ะ ให้ก็ต่อเมื่อมีการทำงานล่วงเวลานะคะ มีการทำงานในช่วงเวลาพิเศษ เช่นในวันหยุดนักขัตฤกษ์อย่างเงี้ย ก็จะต้องมีเบี้ยเลี้ยงพิเศษเพิ่มให้นะคะ ดีมากค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสร้างแรงจูงใจในรูปแบบที่ไม่ใช่ทางการเงินนั่นเองนะคะ ที่ไม่ใช่วัตถุ แบบแรกนะคะ ก็คือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะถ้าหากว่าการทำงานแล้วมันมีการก้าวหน้าเจริญเติบโตในหน้าที่นะคะ บุคคลหรือว่าพนักงานก็อยากจะทำงานด้วยความตั้งใจเพื่อให้เพื่อให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าตั้งใจทำแล้วก็ยังอยู่ที่เดิม ยังอยากทำงานอยู่ไหมคะ ก็ไม่อยากนะคะ พนักงานก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนองค์กรนะคะ เพื่อไปหาความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ต่อมาค่ะ ก็จะต้องได้รับการยอมรับนับถือตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราต้องการได้รับการยอมรับจากบุคคลต่างๆที่อยู่ภายในองค์กรค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือความมั่นคงในการปฏิบัติงาน เช่น เมื่อเราทำงานในองค์กรนี้ เราต้องสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ถูกไล่ออกนะคะ หรือว่ามีการยกเลิกงานเกิดขึ้นค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเราก็มาสู่องค์ประกอบตัวสุดท้ายในการดำเนินงานทางธุรกิจแล้วค่ะ นั่นก็คือ ข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะคะ ข้อมูลข่าวสารนะคะ เป็นข้อมูลที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินงานทางธุรกิจขององค์กรธุรกิจทุกประเภท ซึ่งจะต้องนำมาใช้ในการบริหารจัดการ พัฒนาบุคลากรในองค์กรให้มีประสิทธิภาพ สร้างผลกำไร แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้แก่องค์กรค่ะ ใครที่ทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลแล้วก็ข่าวสารเนี่ยมันเป็นไปทิศทางไหนแล้วบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาปรับใช้ในองค์กรได้อย่างเหมาะสมค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูข้อมูลส่วนต่างๆนะคะ ที่องค์กรธุรกิจควรมีค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นข้อมูลการขายและการตลาดค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการต่างๆที่ธุรกิจของเรามีนั่นเอง ต่อมาค่ะเป็นข้อมูลการผลิต ข้อมูลการผลิตนะคะ ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับรหัสสินค้า หรือว่าคำอธิบายสินค้าต่างๆต่อมาค่ะเป็นข้อมูลการเงินและการบัญชี ข้อมูลในส่วนนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับทุนหมุนเวียน แล้วก็หนี้สินที่มีอยู่ในธุรกิจค่ะ ต่อมาค่ะเป็นข้อมูลส่วนของทรัพยากรมนุษย์นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับพนักงานแต่ละคนในองค์กร เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน อ่านะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมลติดต่อนั่นเองนะคะ และสุดท้ายค่ะเป็นข้อมูลภายนอกข้อมูลภายนอกเนี่ยก็คือข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า คู่ค้าหรือว่าคู่แข่งต่างๆนั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณแอนจะให้นักเรียนร่วมกันสรุปความคิดรวบยอดที่ได้จากการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ ดีมากค่ะ ก็คือการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ เราได้ทราบว่าองค์กรธุรกิจต่างๆที่จะดำเนินการได้ประสบความสำเร็จต้องอาศัยอะไรบ้างคะ อ่า ต้องอาศัยคน เงินดีมากค่ะ อะไรอีกคะ วัสดุหรือวัตถุดิบดีมากค่ะ เครื่องมือเครื่องจักรหรือเทคโนโลยี การจัดการอะไรอีกคะ การตลาดเยี่ยมมากค่ะ ขวัญและกำลังใจดีมากค่ะ และสุดท้าย ข้อมูลข่าวสารนั่นเองนะคะ ซึ่งองค์ประกอบทั้งแปดอย่างนี้ต้องเป็นไงด้วยลูก ต้องมีประสิทธิภาพนะคะ เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ คุณแอนมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ จะให้นักเรียนนะคะ คิดวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับองค์กรธุรกิจ และองค์ประกอบในการดำเนินการทางธุรกิจ ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านใฝ่เรียนรู้ โดยคิดแนวทางเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในการดำเนินการทางธุรกิจ ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จากนั้นนะคะให้นักเรียนสรุปเป็นความคิดรวบยอดค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันค่ะ กลุ่มละเท่าๆกัน จากนั้นนะคะร่วมกันเลือกองค์กรธุรกิจมาหนึ่งประเภท แล้ววางแผนออกแบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์แสดงการดำเนินการทางธุรกิจขององค์กรธุรกิจที่เราเลือก ให้มีความแปลกใหม่ สวยงาม สร้างสรรค์ ประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่าย จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติสร้างแบบจำลองตามที่ได้วางแผนและออกแบบไว้ พร้อมทั้งประเมินผลการปฏิบัติงานค่ะ เอาละค่ะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับองค์ประกอบในการดำเนินงานทางธุรกิจไปแล้วในนักเรียนลองสรุปความรู้ร่วมกันให้คุณแนนฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่านักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง อ่านะคะ ดีมากค่ะ ได้เรียนรู้ว่าจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องทำอย่างไรบ้าง ดีมากค่ะ มีอะไรอีกคะ อ่า ได้ทราบว่าองค์ประกอบที่สำคัญในการดำเนินงานทางธุรกิจมีอะไรบ้าง ดีมากค่ะ มีอะไรอีกคะ การทำงานที่ดีต้องมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เก่งมากค่ะ โดยสรุปนะคะ การดำเนินการทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ต้องอาศัยการบริหารจัดการองค์ประกอบต่างๆ ในการดำเนินการทางธุรกิจ เช่น คน เงิน เครื่องจักร วัสดุหรือวัตถุดิบนะคะ โดยที่จะต้องบริหารจัดการอย่างมีความรู้และความสามารถ เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าและบริการอย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างผลกำไรค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ คุณแอนจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานสื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการดำเนินการทางธุรกิจขององค์กรธุรกิจของกลุ่มตัวเองหน้าชั้นเรียน จากนั้นนะคะเราก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเพื่อขยายความรู้ด้วยกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วนั้น คุณแนนอยากจะเชิญชวนให้นักเรียนร่วมกันเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในการบริหารธุรกิจ มาบรรยายเกี่ยวกับธุรกิจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเสริมสร้างความรู้แก่ผู้สนใจในโรงเรียน หรือชุมชนของพวกเราค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่ององค์ประกอบในการดำเนินงานทางธุรกิจ หวังว่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนนะคะ และในครั้งต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ